ใบบุญจะกินนมพี่งามนะคะ โอ้ยดูดแล้วนมไม่ออกนะคะ เลยร้องนะคะ
ขึ้นคล่อมกันแล้วครับตอนนี้ <laughs> ขึ้นคล่อมกันแล้วครับพี่กับน้องเอา คู่จิ้นครับคู่จิ้น ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อไม้สวัสดีค่ะ
ครับ
เออวันนี้เขาไลฟ์สด
ขอบคุณ
สวัสดีไลฟ์สดไหม
ต้นกล้วยนะครับ อาหารช้างวันนี้จากคุณแม่รัชดาครับผม
เออแม่รัชดา
อ่า
แม่รัชดาบ้านบึงค่ะ
ครับผมวันนี้เอาต้นกล้วยมาฝากน้องช้างครับ
แล้วก็ห้อยมากับแม่สมหมาย
แม่สมหมาย
มามากับแม่ติ๋ว
แม่ติ๋วครับ
มาไม่อ้อยหน่อยนึง
เอามาให้เลยครับเดี๋ยวผมจะเอาลงเองครับ อ่าพายนุ่มเสกโยนให้เลยนะครับอ่าโยนให้เลยครับ อ่า
ยังไงใบใบกล้วยที่ว่าพายงามอยากกิน
กินอยู่ครับผมเอามาให้ลองชิมก่อนนะ
กล้วยสวนไม่ไม่เป็นไรไม่มีสารพิษนะคะกินได้เลยค่ะ
ครับผม ขอบคุณคุณแม่รัชดามากๆครับผม อ่า
งามลูกเดี๋ยวเอาป้อนกล้วยป้อนใบกล้วยเลยนะใบงามนะลูกนะ
อ่า
และหมายเมื่อคืนนี้เขาป้อนกล้วยกันเยอะ
ครับ
เมื่อคืนไม่ได้มาก็ดูไลฟ์สดอยู่
อ๋อไลฟ์สด
ก็ไปฉีดยาเข็มหนึ่งเมื่อวานตกตกตรงนั้นหลุมวันนั้นที่มาตกนะ
โอ้
สวัสดีจ้า
หายดีหรือยังครับ
ก็ไปฉีดยาหมดไปหกร้อยห้าสิบบาท
โอ้เดี๋ยวก็หายครับผม
ตามมาหนูลูกเอ้ย
เอา ค่อยๆกิน
เลยลูก
สวยงาม
อ่า กล้วยอ่อนด้วยตัดใหม่เลยสดๆเลยลูก
ขอบคุณมากๆครับอ่าเดี๋ยวจะเอากล้วยลงก่อนนะครับ
จ้าจ้า
อ่าเดี๋ยวเอาต้นกล้วยลงก่อนนะครับผม ขอบคุณคุณแม่รัชดาครับ ได้ครับผมครับวันนี้ก็ คุณแม่นุชก็พา แม่เล็กเดินเที่ยวชมข้างในวัดนะครับ จุดที่ช้าง มาทำงานนะครับผม บรรยากาศข้างในครับ เดิน เล่นไปเรื่อยนะครับผม วันนี้รู้สึกมีความสุขและอบอุ่นมากครับ อ่าคุณแม่เล็กก็ เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับผม
สามพรานนครปฐม
ครับสามพรานนะครับ นครปฐมนะครับ อ่า ลูกชายเราอยู่นี่ครับคุณแม่ มาเร็วเฮ้า เป็นไงบ้างใครงาม
ใช่หลับแล้วเหรอลูก ใช่หลับแล้วเหรอ
เอา ขนมจีบขนมจีบ เอามากินหน่อย มางามมา
อะไรอ่ะ
ได้ กี่ถุงแล้วครับนี่อ้อย ยัง ยังไม่หมานบ่ เอาเก้าอี้ให้คุณแม่นั่งก่อน
ค่ะไม่เป็นไรลูกค่ะ นี่ใบบุญนี่
คุณแม่นั่งก่อนครับ
ดูใน ทีวีตัวกระจิ๊กตรงนี้ดูตัวสิ
ไปหยอกพี่งามอีกแล้วครับ เจ้าใบบุญ นบัตะกวงกล้วยเจียง ทังเดือละ โอ้โอ้ทำไมล้มตัวนอนอย่างนั้น ฮะ โอ้โอ้ทำอะไรอย่างนั้นอ้อน โอ้ ลาจะใส่สุดนังกันเนาะ
สามเชือกเหรอลูก
เอาพี่งามยกขาเหยียบแล้ว พี่งามยกขาเหยียบน้องแล้ว <laughs> เหยียบแล้ว อ่ะ เตะ อ้าวเหยียบไหมเหยียบน้องไหม
ไม่กล้าเหยียบไม่กล้าเหยียบ
<laughs> ไม่เหยียบหรอกพี่งามหยอกเฉย พี่งามหยอกเฉย กล้าเหยียบเหรอพี่ พี่งามกล้าเหยียบผมเหรอ อ่าเอาเลยถ้ากล้าเหยียบเอาเลย
มันไม่อยู่ขนาดนี้
กล้าเหยียบก็เอาเลยพี่งาม
ตะกร้าละร้อยใช่ไหมลูก
แม่ป้อนอาหารช้างนะครับอ่า
ตะกร้า พริกสิบบาท จ้าก็ขาย
จีพาแม่ป้อนหน่อยจี แม่จะป้อนอาหารนะครับ พายงาม
ลูกกินเลยกินกิน
ได้ทุกเชือกนะได้ทุกเชือกนะใบบุญใจเย็น
ใจเย็นลูกใจบุญ
ของใบบุญมีต่างหากนะ อ่าขอให้มีความสุขความเจริญนะครับคุณแม่ครับ เอาของใบบุญมาทางนี้ใบบุญมาทางนี้
ค่ะ
แม่เดินมาทางนี้ครับมาป้อนทางนี้ครับเดี๋ยวพลายงามแย่ง
มามาไปดูมานี้ลูก
อ่า
สวัสดีครับสวยครับหมดแล้วสวย
อ่าพลายงามพอแล้วพลายงาม
ทำงานได้แล้วไหมลูก
ได้แล้วได้แล้วพอแล้ว
อ่ะ อ่าโอ้ทำกินไวนี้
โอ้เคี้ยวดังหยุบหยับหยุบหยับครับ
โอ้ยไปกินอ้อยอีกนะ
เก็บกินทีหลัง
อ้อยเก่าเมื่อวานใช่ไหม
วันนี้เราอยู่ที่วัดเชิงเขาครับผม งามเอ้ย อ๋อแย่งน้องด้วยเอา
อ่ะให้ให้ให้งานหน่อยนะอ่ะน้องใส่อ่ะอ่ะ
งากระเด็นอยู่ในรถหาไม่เจอนะ
เอาลูกอ่ะ
คนได้หันช้างได้ครับ
เออ
อ่ะอ่ะไม่กิน
ผม
มือจนไหนจื้อไม่ได้งะ
ฮะ
งากระเด็นไหม
นั่นยังวะ
หาไม่เจอน่ะ
เอา
ป้อนพลายทองคำนะครับ ขอให้คุณแม่เล็กมีความสุขความเจริญนะครับ สุขภาพแข็งแรงครับผม ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยนะครับ อ่า ป้อนช้างทั้งสามเชือกนะครับพลายงามใบบุญ ทองคำนะครับที่วัดเชิงเขานะครับ สระบุรีวันนี้มาเยี่ยมลูกหลานนะครับ คุณ FAMILY SRITHAPTHAI ของเรารู้สึก อ่า อบอุ่นแล้วก็ ดีใจมากครับผม วันนี้นะครับอ่าของกินใหญ่เลยนะครับ
ของอยู่ในลังเบอร์ไหนนะโยมเลือกเอาวันนี้ก็ถือโอกาสแล้วโยม
ตอนนี้ คุณแม่เล็กก็ป้อนหมดไปเยอะเลยครับ หลายตะกร้าเลยทีเดียวนะครับ
แวะมาตอนพักเที่ยงแวะมาตอนกลางวันถ้าตอนกลางคืนนั้นไม่สะดวก
ที่วัดเชิงเขานะครับ อ่าน้องช้างก็ได้ทาน
ตอนกลางคืนนั้นไม่สะดวกบางทีผู้สูงอายุมาลำบากต้องจอดรถข้างนอกแล้วเดินเข้ามา
กับคุณแม่เล็กนะครับ เดินทางมาจาก อำเภอสามพรานนะครับ
ตอนนี้ตอนกลางวันก็แวะกันมานะโยมมาทานข้าวเที่ยงหรือไปทำงานหรือไปไหว้ปิดทองฝังลูกนิมิต
อ่า ขอให้คุณแม่มีความสุขมากๆครับผ่ม
วัดตางๆมานะโยมนะวันนี้น่าจะไปเที่ยววัดไหนมาเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวสักพัก เดี๋ยว เดี๋ยวให้
แต่เขาให้มาแล้วโยม
ไม่นานสงสัยหมดตัว
นี่มะม่วงป้ายอ่ะบางทีเห็นแล้วเห็นตรงไหนเห็นหน้าผากนะโยมนะถ้าตะเวนไหว้พระทำบุญนะมองที่หน้าผาก
อ่า
อะไรนะ
แต่ถ้าอยากตะกร้านะนี่ไม่
ตอนนั้นนึกว่าจะไปหาแล้วมันติดงานด้วย
ไอ
ธรรมดาคุณยายเป็นไง
บริษัท ลุงทรัพย์เหรอ
ค่ะ
หลวง
นู่น
เสีย
พ่อรวย
แหละที่
บุญเลิศเหรอ
หมดที่โยมที่นี่หลวงพ่อรวยหมด
ค่ะ ถ้าถ้าพ่อไม้มานู่นเดี๋ยว
สวัสดีนะครับ
รวยหมด
หนูจะไปหาค่ะ
สวัสดีคุณแม่อะไรนะ
เลยนี่ นั่นไม่รวยไม่มีมือก็
เอกนาฬิกาค่ะพ่อไม้
คุณ
หนูหนูจะมาเช่าแหวน
รวย
คุณแม่เอกนะครับอยู
ถ้าทำบุญกระเป๋ายิ่งรวยนะโยมเอาสาธุเอาหนึ่งอย่าให้
่
หอมนะ
มันตกนะเอากล่องที่
อยุธยาใช่ไหม
แม่นกหอมนะ
สองนะโยมนะ
หอมกว่านี้เห็นคนนี้ค่ะอยู่อยุธยาค่ะ
อ๋อวันนี้มาเยี่ยมพลายงามได้เจอลูกชายหรือยัง
เจอแล้ว <laughs> ได้กอดด้วย
อ๋อครับฟูจิ
ซื้อซื้อแตงมาให้เขาแต่ไม่ได้ล้างทีนี้เขาเลยเอาไปล้างใส่ถาดนั้นไว้หนูก็ลืมไปว่า เราเราต้องล้างมา
ตอนนี้ก็นั่งทานข้าวอยู่กับแม่นุชแม่เล็กนะครับ แต่ว่าแม่เล็กเดินไปข้างนอกแล้วครับ
นี่กระดุมรุ่นเดียวกันอาตมาเลยนี่ถ้ารุ่นเดียวกันอาตมาเลยแขวนกระดุมอย่างนี้อย่างนี้เหมาะต้องเอาไป
ทานข้าวด้วยกันนะครับ คุณแม่รับแหวนเนาะ
อ่า
เลี่ยมนะโยมนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกดูเลยเนาะ
นี่ต้องเหมาะไปเลี่ยมแล้วใส่แล้วไม่บาด
เลือกสวมดูเลยครับ โอเคครับ
วันนั้นเล่นเกมไม่ทันเขาจะทีโอ้ยพิมพ์ไม่ทันพิมพ์ผิดผิดถูก
โอ้
อันนี้สองสอง
ถูกโอ้ย
อ่า
สองกล่องนี้ไม่มีห่วงนะโยมมันหายห่วง
สนุกสนาน
โอ้
ต้องไป
กันไปครับ
ยน่าจะได้มาวันอาทิตย์นั้นติดลูกค้าด้วย
หาห่วงใส่
อืม
ค่ะไม่ค่อยได้มา
อันนี้มีห่วงแล้วใส่ได้
อยากมาเล่นโอ้ย
แค่นี้ก็ดีใจแล้วล่ะครับ
เดี๋ยวไม่มีที่เอาเก็บไว้ก่อนนะมันมีเหรียญแล้วเส้นหนึ่งแล้ว
มาแค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ อ่า
เห็นลูกก็ดีใจแล้ว
ไม่เป็นไร
ครับผม
เดี๋ยวเติมเหรียญให้ หิวแล้ว หิวแล้ว
ใบบุญจะกินนมพี่งามนะคะ โอ้ยดูดแล้วดมไม่ออกนะคะ เลยร้องนะคะ โอ้ยดูด ดูดไม่ออกนะคะ ร้องใหญ่เลยนะคะ เออ
โยมทางด้านโต๊ะนั่นนะโยมทางด้านโต๊ะเลือกหมายเลขได้เลย
เอา
ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยเพราะเจ้าหน้าที่จะได้ทำพิธีเขามีขันมีครูนะโยมนะมีขันและมีครูอยู่
บักตัวเจียงบอลสดับบอลเจียงมามาวาจาตุตับนะอุจะกระเบสมสารบาจาเจ้าเด้ อกระเดไปกับแม่ออนกับเมื่อในเจ้าเจ้าเด้อพลายงาม
จะร่วมก็ได้ร่วมก็ได้นะโยมนะอ้าว
บารมีคุณช้างช้างใหญ่เด้อเนี่ยอ้าวเจ้าพลายงามช้างหางแก้วช้างหางเผือกช้างคนรักลักษณะดีลักษณะงามเด้อได้รับมงคลมงคลเด้อ
แก่ยังอ่ะ
ใน เอฟ ซี เด้อเด้อนะติดจาติดใจเด้อเป็นตะกุดเออเป็นไอ้ตะของเกี่ยวซับกับเป็นที่รอดเด้อพลายงามเด้อช่วงคนแทนเด้อคนเด้อวาจาวักจากกันมันมีความสุขความจริงรุ่งเรืองก้าวหน้าจิตแห่ได้เฮ้ยเด้อสาธุเด้อ
ไหนอ่ะ โอ้โหแล้วไม่ไม่มีเสียงเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตนะโมพุทธายะ อ่ะ รับเลยครับ
อะไรจ่ายสตางค์มาแล้วลูก
เลนอ่ะ
รูด เก็บรูด
เมื่อกี้เขาบอกเขาข้างบนได้เลน
รับเอาเลยค่ะ
เอามาถ่ายภาพก่อนมา
อืมอาจารย์เขาปากดีนี่ได้เน้นจังเลย
วันแอคชั่นทูบน
อาจารย์เขาปากดีนี่ได้ ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ถ้างั้นเขาจะว่าลูกชายบ่เนาะ
จะขับ ฮะ
ลูกชายไม่มาช่วยแม่จะช่วยใครเนาะ
โอ้
รถคุณแม่ปลอดภัยหายห่วงครับกลิ้งกลาง
แบตเตอรี่หมด
มาทันทีทันใดครับผม
อืมตอนนี้
อย่างนี้แหละรถรถคุณแม่ไม่ค่อยรถคุณแม่ไม่ค่อยได้ขับไง
ขี่เหนือยันใต้เลยครับ ใช่
เออทำให้แบตมันเสื่อมเร็ว
ผมไม่ได้ค่อยได้ขับแล้วคือแบตมันเสื่อมมาแล้วล่ะ
อืม ครับ
อ๋อ
ถึงถึงถึงขนาดที่เราขับมาเนี่ย
มันก็
มันไฟมันเข้า มันไม่เข้าแบตเตอรี่ดีสักเท่าไหร่
ครับ
อืม
เวลาเราจอดก็ไปเลย
ขอบคุณนะนะครับที่มาเช็คให้นะครับ
ครับพี่ <laughs>
อ่าขอบคุณมากเลย ตอนนี้ก็ปลอดภัยหายห่วงครับ
พี่ พี่ออกไลฟ์ปะเนี่ย
อันนี้เป็นคลิปครับ
เออ
อ๋อได้เลย
โปรโมทร้านเขาหน่อยดิอยู่ใกล้ขิงถ้ามาแถว
ครับ อ้าว ร้านอยู่ไหนชื่ออะไรบอกมาเลยครับ
ร้านน้ำขิงแบตเตอรี่สระบุรีครับยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับเพราะว่าปีหน้าคงจะได้มาอีกอยู่แล้ว
<laughs> ศูนย์แปดหนึ่งแปดห้าหนึ่งหกสองแปดเจ็ดครับ
อ่า ครับขอบคุณครับบริการรวดเร็วทันใจครับผม
<laughs>
แต่แต่แม่ไม่บริการเขาดีเท่าไหร่พาเขาหลงจำทางไม่ได้
อ่า
แม่จำที่จอดรถไม่ได้
เป็นไรครับก็
ตกลง
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวโทรก่อน
ตอนนี้ก็ดีแล้วนะครับรถคุณแม่ก็ปลอดภัยให้ห่วงครับผม
ห้าเก้าเก้า
พร้อมเดินทาง
คุณแม่
ชื่อแม่เล็ก
ขับขี่ปลอดภัยนะครับ
สามพราน
ได้เลยครับ
ไปเออถ้าไปสามพรานก็
อ่าโอเคครับ อ่า
ช้างดังช้างดังค่ะช่องยูทูบ
ไอเนี่ย Family สีทับไทย
ค่ะวันนี้พ่อพ่อแล้วก็คุณพ่อนะคะ เดินทางมาหาพลายงามนะคะ
ค่ะ ติดตามดูได้นะคะใน YouTube Family สีทับไทย อ่ามาช่วยโปรโมทให้
อ่าคุณพ่อเป็นคนที่นี่นะคะ อยู่ที่สระบุรีนะคะ
นี่เป็น เอฟ ซี
ว่าอย่างนั้นนะครับพี่
มาจากนครปฐม
อยู่ยาวครับ เพราะว่า
มาแล้ว
มันไม่มีงานอ่ะ มันไม่มีงาน
ไม่พอเนี่ยจะเอาเบอร์อะไรเมื่อเจ็ดหัวไปแล้วหน่อยตั้งแต่ช่วงเที่ยงเลย
ใช่
สาธุไปเอาลังที่สามไป
คุณพี่อะไรนะครับ
จองลังที่สามเลย
ติ๋ว ครับ ครับ เพิ่งเจอครั้งแรกใช่ไหมครับ พี่มาจับเขาครับมา
แอลกอฮอล์หรือเปล่าบอกให้ไม่ใช่
สัมผัสเขานะครับมา มาเตะเขาได้ครับเฮ้า สายงามให้พี่ติ๋วเตะเลยเร็วเฮ้า เออเฮ้า
นี่มาจากนครปฐม
อ่านี่ครับผมเฮ้านิ่ง เออ
เป็นแฟนคลับเขาก็มา พวกสุพรรณษาวิ่งเล่น น่ารักมากเลย
ครับ
ขอบคุณที่มาเยี่ยมนะครับ
ก็ทุกวันเลยตอนนั้นมี
ครับผม
มีทั้งทองเหลืองมีทั้งหัวเลดด้วย
ครับ ผู้คนก็มาป้อนอาหาร
มีลงยาไปด้วย
ครับ
ดูทุกวันดูวันละหลายชั่วโมง
อ่าฮะครับผม
เหมือนกันค่ะตื่นนอนตอนเช้าเปิดคลิป
นี่ต้องมาลุ้นตรงนี้นี่
ครับ
เนี่ยมีของปลอม
เอาไปแห่หน่อยนะพี่ <laughs> มีงานมีอะไรก็เรียกใช้ได้ ผู้คนก็เริ่มมาครับ ตอนนี้อยู่หกเชือกครับ โอ้สีไทยมาเชือกเดียวครับผม มาเชือกเดียว
ไม่ได้ เอ่อสีดอสีมงคลไม่ได้มา
ไม่ได้มาเลยครับ แต่ว่าสีดอจะไปแห่งานในวันที่
เนี่ยโยมที่ได้รางวัลโยมร่วมซื้อที่ดินนะหนึ่งร้อยบาท
ยี่สิบเจ็ดนี้แหละครับผม
ร่วมซื้อที่ดินหนึ่งร้อยบาทจะได้รับของขวัญนะโยมนะของขวัญ
ที่ ศรีสะเกษ อ่าแม่แม่รับหน่อยแม่อ่ะเก็บเร็ว
โยมของขวัญ
จุนเออครับด้วยลูกเสียง ครับก่อน ครับยังไงเสียงอยู่ไหนเสียงครับเร็ว
เดี๋ยวจะร่วมซื้อที่ดินกับทางวัดเชิงเขานะโยมเดี๋ยวจะส่งกระเป๋าของเทียนให้เขาแชร์กัน
ครับหน่อย เสียง ครับก่อนเร็ว เสียงหน่อย
ที่เขาลง นะโยมนะตอนนี้กำลัง
เออเอา
เป็น ที่
อ่าคุณแม่เล็กก็ยังอยู่กับเรานะครับ
มา ที่ดิน
เสียงหวานมาก
อย่างน้อยได้ร่วมกันซื้อที่ดินนะโยมนะได้ร่วมกันทำบุญ
ถ้าเสียงแข็งก็สุพรรษา
ได้ร่วมกันทำบุญซื้อที่ดิน
ป้อนอาหารพลายงามครับ
นี่ผ่านเลยนะโยมหกวันนี่รู้สึกผ่านเลยไม่ต้องมองเลยวิว
ขอให้มีความสุขความเจริญครับ
โอ้โห
มีตุนไว้ด้วยนะคุณ
ฮะ แค่สัมผัสนะโยมแค่หกวันนี่ไม่
หมดแล้ว
เนี่ยไม่ธรรมดาเนี่ยลงยาด้วยโยม
พี่เขาเป็นเอฟ ซี นะครับผมขอบคุณมากครับ
มีตุนไว้ด้วย
กระดุมลงยาแล้วโยมต้องเนื้อเงินด้วยเนี่ย
อ่าหมดแล้วพลายงามหมดแล้วอ่าขอบคุณครับ
งานี่แสดงว่าตอนที่เขาตกมันใช่ไหม
เงินด้วยโยม
เอ๊ะแตกเมื่อวานนี่ครับ
อะไรเงิน
แตกเมื่อวานหายังไม่เจอเลยนี่
อะไรไรตัว
หากันอยู่ยังไม่เจอนี่
หกร้อยเจ็ดร้อยโอ้ยลูกสะกดนี่แต่ละวันนี่ไม่ธรรมดานี่
ครับเขาแทงต้นไม้ คึกขนองครับอ๋อ
ลูกสะกดทองแล้วด้วยนี่วิวเลยนี่
ครับผม อ่ พลายงามเหยียบแล้วครับดื้อนักอ่ะ
มีเลสสักเส้นไหมโยม
เอา
มีเลสสักเส้นไหม
โดนแย่งซีนโดนแย่งซีน
ไหน กี่บาท
ลุกแล้วโอ้
พออายุมากๆไม่ค่อยมีไฟนะคะเดี๋ยว
พลายงามแย่งขนมครับ แย่งขนมแม่แล้วพลายงาม
อ้าวโม
มันอยากกินให้มันกินน้อย
ยังยังไม่ได้เปิดเลยจะแย่งยังไงอยู่ ยังยังยังไม่เปิด
ตาคนหล่อครับ แย่งขนมครับ
แม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแย่งอะไร แย่งอะไรแย่งอะไร
สาวๆก็สวยอยู่ค่ะแต่ แก่แล้ว แก่แล้วแก่แล้วอ้วนด้วย
ขึ้นคล่อมกันแล้วครับตอนนี้ <laughs> ขึ้นคล่อมกันแล้วครับพี่กับน้องเอา คู่จิ้นครับคู่จิ้น คู่จิ้น เอายุทธหัตถีเร็ว ชน นี่คือช้างคู่จิ้นนะครับ คู่จิ้นคู่จิ้นถอย พลายงามอยากกินขนมด้วยฮะ
บัญชีนะ มันไม่มีเบอร์มันอยู่ดีแหละ
อ่าคุณแม่เล็กก็ยังอยู่กับพลายงามนะครับตอนนี้
แต่ขอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้
อ่า
search ดูก่อน
ถอย
เช็คดูก่อน
อ่าอย่าจูบแม่แรงเดี๋ยว ช้ำหมด พลายงามเนี่ย อ้าวขึ้นคล่อมไปแล้วครับเอา มาดิมาดิ ตัวเล็กมาดิ มามาเล่นก่อน พลายงามเนี่ยเหมือนช้างเหมือนช้างไม่โตสักทีนะครับ เล่นเหมือนเด็กๆครับผม ใบบุญไม่อยากเข้าใกล้แล้ว ใบบุญบอกว่าไม่เล่นด้วยแล้ว
ประมาณนะครับ
ไม่เล่นด้วยแล้ว ขอขนมคุณแม่อีกเอา
อร่อยไหมพลอยงาม
พอแล้ว
อ่าตอนนี้แม่เล็กสามพลานนะครับ ก็จะขอตัวเดินทางกลับ
อ่ะ
บ้านแล้วนะครับ อ่า ขอให้คุณแม่เดินทางกลับปลอดภัยครับผม
ยกต่อฟางตัวเองอะนะ
บนสูง อ่า สูง บน เอาให้คุณแม่เดินทางปลอดภัยครับ โชคดีมีชัยครับ
ไปงามหันมาทางนี้สิคะ
หันหน้ามาดีพลายงาม อ่า
ลูกนะ
ไม่คิดว่าฟูจิจะหล่อกว่านี่
พยายามออกมาบ้าง
ครับ ขอบคุณคุณแม่ที่มาเยี่ยมนะครับ มาให้กำลังใจนะครับผม
นั่งนั่งคุยนานเกินไปแล้ว
พอดีครับ พอดี ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผม
จ้าขอบคุณมากลูก
ครับ มีความสุขมากๆนะครับ
ดีใจที่ได้มาเจอ
อ่า ครับผม
ลูกรักทั้งสอง
ครับ
น้องอยู่ด้วย
พลายงาม
อันนี้
แม่อะไรครับนี่
สาวสาวสวยช่วง ผมเป็นชายที่ปีอะไร
ปีศูนย์สามค่ะ
คุณแม่ชื่ออะไรครับ
ผมจะ
เขาเหรอคะ
คุณแม่ คุณแม่
ชื่อกนิกา
คุณแม่กนิกานะครับกับแฟนนะครับ
สวย คู่กันเป็นเป็นแฟนกัน
ชาวญี่ปุ่นนะครับ วันนี้
ค่ะ
สวยสวยผู้ชายก็หล่อ
ก็มา
เออ
ให้กำลังใจช้างนะครับ
ในพลในพลในพล
น่ารักมากครับ
ในกองทัพ พระจักรพรรดิญี่ปุ่น เออเดี๋ยวนี้จะเรียก
ตอนใส่แมสมานึกว่าคนไทยนะครับนี่เป็นคนญี่ปุ่นนะครับ
คือคนไทยนะ
ชอบช้าง
เด็กมหาเศรษฐีนะญี่ปุ่น
ค่ะ
มหาเศรษฐีญี่ปุ่นคุณคนไทยหรือเปล่า
คนไทย
จังหวัดไหนครับ
กรุงเทพ
จังหวัดกรุงเทพ ผมกทมกรุงเทพมหาสารคาม
อ๋อ
ได้ถ่ายกับพลายงามหรือยังครับ
ถ่ายแล้วค่ะน้องจีถ่ายกับน้องจี
อ๋อถ่ายตอนนู้นอยู่นู้นใช่ไหม ขอบคุณมากครับผม นี่มา ถึงเมื่อนานหรือยังครับ เมื่อเช้าใช่ไหม
ก็มาตั้งแต่ที่นู่นตั้งแต่เช้าเก้าโมงค่ะ
อ๋อที่เราเห็นกันตอนนั้น ตอนนั้นยังหางากระเด็นอยู่เลยครับ
หาเจอยังคะ
<laughs> ไม่เจอเลยครับผม อ่า
เดี๋ยวคงเจอ
สาธุครับ ขอให้เจอครับ เพราะว่ามันชิ้นใหญ่เนาะ ครับผม อ่า รายงาม ตอนนี้ก็ให้บริการ อ่า สายบุญที่มาในงานนะครับ
เหมือนกับเดินผ่านมา เหมือนรถคันเล็กมา
เอามาถึงแล้วบ่
เห็นมีผูกผ้าแดงอ่ะจำได้
โอ้เร็วมากเลยถ้างั้นคุณจะถึงแล้วครับ
ไม่รู้นะสาวเบล มาถึงหรือยัง ถึงแล้วค่ะ
ขึ้นคล่อมอีกแล้วครับ เอา อ่าอย่าโลกกันอย่าตีกัน ช้างตีกันครับ ช้างตีกันน้องก็ไม่ยอมพี่ก็ไม่ เอามาดิ
นั้นช้างพลายคือช้างพลาย
พี่น้องตีกันแล้วครับช้างตีกัน
ช้างน้อยครับช้างน้อยช้างพลายช้างพลายครับ
ช้างพลาย
ช้างพลายพลายทั้งคู่เหรอ อ๋อผมก็ดูผิดไป
เอาอีกแล้วครับเอา ขึ้นคล่อมครับเมื่อกี้ คู่เอก ไทยไฟท์ที่วัดเชิงเขามีอยู่ที่นี่ครับ ใบบุญไม่กลัวชนช้างใหญ่ ล้มหงายท้องเลย อ้าวเออเข่าอีกแล้วคล่อมอีกแล้วเอา เอาเอาเออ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 ขึ้นคล่อมเอา เอา อ้าว ช้างชอบหยอกครับ
ชอบหยอก
อืม ไม่เอลื่อเลยไปฮะเนาะ ไม่เอลื่อเลยวันนี้ อ่างามไม่เอลื่อเลยวะคือตวงแล้ว <laughs> เอา โอ้ น้ำแตกครับ อ่ะ นอนในท่านอนในท่า นอนในท่าเอา นอนในท่าขึ้นเหยียบ เหยียบเลย เออ เออน้ำทะลักเอา เอา โชว์ขาที่ห้าครับ น้ำแตกแล้วแยกทาง ทางใครทางมัน ฉันไม่เกี่ยว อ่า รายงานบอกว่างั้นนะครับ พลายงามช่วยหางากระเด็นครับ ไอ้ดอกนางงาม ฮะ พลายงามกำลังช่วยหาอยู่นี่ เอาไว้ตรงไหนไว้ตรงไหน เมื่อวานอยู่ตรงไหนเมื่อวานอยู่ตรงไหน ฮะเมื่อวานเอาไว้ตรงไหน เหมือนพลายงามบอกว่าชี้มาทางนี้ครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้หน่อย เจอไหมถ้าเจอก็แสดงว่า โอ้โห เหลือเชื่อมากเลยถ้าเจอฮะ เมื่อกี้พลายงามชี้งวงมาตรงนี้ครับ ติดอยู่แถวโคนต้นไม้แถวแถวปูนแถวอะไรหรือเปล่านะหาดูก่อนเนาะเลยนะ
จะได้กับได้คุณโยมจะมีที่ไหนวัดไหนก็ทำกันแบบนี้
สาวๆจากที่ไหนเนี่ย
นอกจากวัดเชิงเขาเท่านั้น
สระบุรีเหรอ
เลทสี่บาทกล้าแจกร้อยหนึ่งนะคุณโยม
สาวๆปอนพลายงามครับ
ถ้าสี่พันต้องไปตู้นั้น
เนี่ยเขามีช่อง YouTube นะ ติดตามให้ด้วยนะ Family SRITHAPTHAI เนี่ยพลายงาม
ญาติโยมและก็โยมที่ก่อนที่จะขึ้นเขาไหว้พระสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะคุณโยม
วัดเชิงเขาครับ
อยากจะร่วมทำบุญซื้อที่ดินถวายวัดกล้าโยมมาขึ้นรางวัลทางด้านโน้นได้เลย วัดเชิงเขามีโปรโมชั่นพิเศษแจกเลท
คึกครื้นครับ
หนึ่งร้อยหนึ่งเส้นคุณโยมไหนโยมถ่ายรูปดูหน่อยดินี่ นี่หนุ่มโรงงานมาถ่ายรูปกับอาจารย์โอ่งเป็นหลักฐานหน่อยเร็ว
วัดเชิงเขาครับ
โอ้โห
สระบุรี
เลทเงินสี่บาทออกแล้วจ้าตู้นั้นออกหรือยัง <laughs> เออ นี่ใส่โชว์ได้เลยนี่ไอตัวเล็กหรือเปล่าเนี่ยให้โชค ลูกชายให้โชคเห็นไหมโยม
เอาเติมพลังกันแล้วโยมเติมพลังกันหน่อยเติมพลังกันหน่อยไม่ได้เขย่านะโยมนะแล้วแต่กรรมการหยิบให้แล้วแต่กรรมการหยิบให้ไม่ได้เป็นกล่องไม่ได้เป็นโหลนะโยมนะอันนี้แล้วแต่โชคแล้วแต่จังหวะแล้วแต่ดวงนะโยมเก้าอี้ตัวนี้ว่าง
อ่าตอนนี้เจอคุณแม่เอฟ ซี นะครับ อยู่อำเภอมวกเหล็กนะครับ มาเที่ยวงานบุญ เอาไปถ่ายกับพลายงามก่อนครับ ถ่ายคู่กับพลายงามก่อนปะ มา
ไหนๆก็มาแล้วนะโยมจะเป็นครอบครัวเอาสักร้อยหนึ่งซื้อที่ดินบริจาคพระวัดรับของของขวัญจากทางวัดรับคำขอบคุณจากคณะกรรมการนะโยมจัดเอาไว้ปีนี้พิเศษนะโยมปีนี้พิเศษเทศกาลขึ้นเขาสิบเจ็ดวันสิบเจ็ดคืนและมีการชมไทยไฟในวันที่ห้านโยมวันที่ห้าอ่าเขาน่าจะรีบประชาสัมพันธ์
เจ๊เจ๊ให้แม่เอฟ ซีถ่ายรูปเลยลูก เอาเข้าไปเลยครับเข้าไปเลย เอาเอากล้องมาไหม เอามาเดี๋ยวถ่ายให้ เอามาครับถ่ายให้มา
ได้อีกไหมเนาะได้อีกไหมเนาะตอนนี้กำลังขับเคลื่อนนะโยมกำลังขับเคลื่อนอ่าว่างอีกแล้วเก้าอี้ว่างตอนนี้ใครจะขยับไม่จะก็ซื้อถุงกับข้าวแล้วคราวนี้โอ้โห
เข้าไปเลย สอง
ไม่รู้กี่พวงนะตอนนี้อ่ะอย่างน้อยโยมทำบุญเนี่ยถือว่าเราทำซื้อที่ดินร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ของอำเภอเมืองของจังหวัดสระบุรีตอนนี้ดังไประดับประเทศแล้วนะโยมนะที่เกิดขึ้นของพระมหานาเจดีย์ปราสาทท่านโต
อ้าว ครับผม ครับผม ครับ ครับ ครับผม
ที่แห่งนี้นะโยมนะมีจุดเช็คอินเอาโยมได้ยินเสียงตอนนี้ว่างอีกสองที่ว่างอีกสองที่นะโยมตอนนี้ก็ขอสลับสับเปลี่ยนในการให้ใช้เสียงให้เป็น
ครับขอบคุณมากครับ ครับผม จ้าบ๊ายบายจ้า